สัญญาเส้นสดกันนะคะนี่ค่ะทุกคน คุณเวลตี้ Meine Haare schneiden lassen. ใครมา Das ist meine Beweise.
เองนะคะทุกขั้น
พรุ่งนี้ค่อยลดความอ้วน
อืม
หญ้าในสวนไปหมด ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกแล้วนะคะ เรามาเจอกันกับครอบครัวของพวกเราค่ะ บ้านชนบทใน Serbia อีกแล้วค่ะ วันนี้อุ้มมีเรื่องนะคะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วค่ะ วันนี้มันมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือ เรื่องการขับขี่ยวดยาน เรื่องการขับขี่ รถยนต์ส่วนตัวหรือ พี คา วี ที่คนเยอรมันเขาเรียกกันเนาะ คือวันนี้อุ้มถอยรถออกมาจากโรงเก็บรถค่ะทุกคนค่ะ แล้วอุ้มเกิดไปเกี่ยวค่ะ ไปเฉียวนะคะ ตรงด้านขวา ของผนังโรงเก็บรถทุกคน คือมันเป็นสี ลอกเป็นปืดๆเลยนะคะ เป็นขีดเป็นรอย คือสวโกรธมาก แล้วก็คือ บอกให้อุ้มนะว่าพิจารณาตัวเองได้แล้วนะ ทำใบขับขี่ขับมาตั้ง ห้าหก ปีแล้ว เธอยังขับรถคือเหมือนกับคนเพิ่งได้ใบขับขี่มาเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ทั้งๆที่เธออะไปสอบมาก็ยาก แล้วเธอก็ทำผ่าน เขาอะให้เอาเดี๋ยวอุ้มขออนุญาตเพิ่มเติมเรื่องใบขับขี่นิดนึงนะคะ ตอนอุ้มทำใบขับขี่ของเยอรมันน่ะ คือตอนที่อุ้มทำใบขับขี่ อุ้มทำที่เยอรมันนะคะทุกคน เขาจะมีชั่วโมงบังคับค่ะ อย่างน้อยชั่วโมงบังคับเขานะคะ ก็จะต้องมี จะต้องมีขั้นต่ำ สามสิบ ชั่วโมง แต่ไม่มีใครทำได้ สามสิบ ชั่วโมงหรอกค่ะทุกคน ก็ สี่สิบห้า ห้าสิบ ชั่วโมง หกสิบ ชั่วโมงขึ้นไป แล้วแต่คนมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานในการขับรถเนาะ อย่างอุ้มไม่มีพื้นฐานเลยค่ะทุกคน
อุ้มใช้ไปราวๆ ห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ
ทีค่ะ ใช้เต็มที่เลยนะคะ แล้วยิ่งเราใช้ชั่วโมงเยอะเราก็ยิ่งเสียเงินเยอะนะคะ ต่อมาการขับรถในเยอรมันเนี่ยมันก็จะมี ชั่วโมงนะคะ การขับอีกต่างหาก การเรียนนะคะ Theorie อีกต่างหากนะคะ ทุกคน ในการขับนี่เขาก็จะแยกขับในเมือง ขับชนบท ขับมอเตอร์เวย์ ขับกลางคืนนะคะ แล้วถ้าใครสอบทำใบขับขี่ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นอะไรที่หินมากๆเลยนะคะ นั่นก็คืออุ้มก็ทำช่วงหน้าหนาวนั่นแหละค่ะทุกคน มันก็เลยยิ่งเสียเงินเข้าไปอีกค่ะ แล้วนะคะ ไปเรียน Theorie นะคะ เรียนหัวข้อนะคะ หรือข้อที่ไว้กานะคะ ทุกคนไว้กาเนาะ Theorie เขาเรียกอย่างนี้เนาะ เก้าสิบ นาทีนะคะ มันมี ยี่สิบสี่ หัวข้อก็คูณกันเข้าไปค่ะว่าไอ้ ยี่สิบสี่ หัวข้อเนี่ยเรียนครั้งละ เก้าสิบ นาทีต่อไปมันอีกกี่ชั่วโมง ก็เสียเงินเข้าไปอีกค่ะ รวมๆแล้วอุ้มเสียเงินในการทำใบขับขี่ของเยอรมันนะคะ เกือบ หนึ่งแสน บาทค่ะทุกคนตีไปประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นห้า
Was tust du denn da filmen?
พัน บาทไทยเลยนะคะ ในการทำใบขับขี่ครั้งนี้ของอุ้มค่ะ
โอ้ยทำไมใช้เยอะจังเลย เงินตั้งเยอะเสียดายไม่น่าทำเลย
คือสวน่ะก็ไม่ได้อยากให้อุ้มทำค่ะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาขึ้น
นี่ค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้แหละค่ะทุกคนที่อุ้มจะขับรถออกมา แล้วถอยออกมาก็เอาด้านหน้ารถนะคะไปจ่อกับด้านข้างของผนังนั่นเองค่ะ
เอาปาลอตตี้มา
แต่เดี๋ยวอุ้มจะให้ทุกคนดูทีหลังนะคะ
ลอตตี้กระโดดไม่ได้นะคะนั่น
ว่ารอยมันเป็นขนาดไหนเนาะ สวถึงโกรธถึงให้อุ้มไปพิจารณาตัวเองนะว่าสอบใบขับขี่มาตั้งนานแล้วทำไมขับรถยังเป็นมือใหม่อยู่เลยประมาณเนี้ยเนาะคือในการสอบแต่ละครั้งอ่ะทุกคนในการสอบใบขับขี่ของเยอรมันนะคะ
ฮานี่
เขาก็จะมีมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เยอะแยะมากๆเลยค่ะทุกคนอย่างเช่นว่า
ปิด หอยหัวหาย เยี่ย
สอบนะคะ สี่สิบห้า นาทีนะคะ
Also komm, fahren.
แล้วเขาจะมีหัวข้อนะคะ มาให้เราเลือกแต่ละหัวข้อก็แยกแยกย่อยกันออกมาเนาะใน สี่สิบห้า นาทีเนี้ยเราจะต้องทำข้อสอบจาก สามสิบ ข้อนะคะ ให้ถูกอย่างน้อยนะคะ อย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด ข้อค่ะทุกคน แล้วอุ้มอ่ะคือทำข้อสอบผิดแค่ ศูนย์จุดห้า ข้อเองนะก็คือจริงๆนะภูมิใจในการทำใบขับขี่รอบนี้มากๆเลยนะคะ อ้าวสอบภาษาไทยมันก็ง่ายนะสิใครๆก็สอบได้ไม่ใช่ค่ะทุกคน อุ้มสอบใบขับขี่เยอรมันนะคะ เป็นภาษาเยอรมันค่ะ ซึ่งคนที่เขาสอบก่อนอุ้มประมาณ สี่ ปีนะคะ เขาสามารถเลือกภาษาสอบเป็นภาษาบ้านเกิดของตัวเองได้นะคะ นั่นก็คือภาษาไทยนั่นเองค่ะ แต่จะต้องมีล่ามมาแปลนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องให้ค่าจ้างล่ามที่เขามาแปลให้เรานั่นแหละค่ะ แต่พอมาถึงรุ่นของอุ้มนะคะ มันก็ถูกยกเลิกภาษาไทยไป ซึ่งก็ยังมีภาษาที่เหลือบ้างนะคะ อย่างเช่นภาษาสเปน ภาษาตุรกีประมาณนี้นะคะ พวกภาษาโปแลนด์นะคะ ก็ยังมีเหลืออยู่ค่ะ แต่ว่าภาษาไทยนะคะ ก็คือถูกตัดออกไปเลย ดังนั้นอุ้มก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลือกสอบเป็นภาษาเยอรมันค่ะ อ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าข้อสอบไหนนะคะ รู้ได้ยังไงว่ามีข้อสอบข้อไหนออกบ้าง ก็คือ
ตรงโรงเรียนที่เราไปสอบนะคะ เขาก็จะมีแอปนะคะมาให้เราเรียน ซึ่งเราจะมีข้อสอบมาทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน นะคะ หกร้อย ข้อ ซึ่งใน หนึ่งพันหกร้อย ข้อเนี่ย เขาก็จะสุ่มออกข้อสอบแค่ สามสิบ ข้อเท่านั้นนะคะ เราก็จะต้องจำให้ได้เลย ไอ้ หนึ่งพันหกร้อย ข้อนี้คือหลับตื่นฟื้นตอนไหนนะคะ ก็คือต้องจำให้ได้ตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนหกโมงเช้าตอนไหนคำตอบเราจะต้องแม่นที่สุดเลยนะคะ แล้วมันไม่ได้มีคำตอบที่แบบว่าถูกข้อเดียวนะคะ บางข้อมีถูกสามข้อก็มีค่ะ เราก็จะต้องจำให้ได้นะคะ โห สอบยากจัง แล้วถ้าอย่างเงี้ย ถ้าพี่ไปสอบแล้วสอบแล้วตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกจะทำยังไง ไม่เป็นไรค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะสามารถสอบนะคะ ข้อกาได้ถึงห้าครั้งเลยค่ะ ถ้าเรารอบที่ห้าแล้วเรายังตกเนี่ยนะคะ เราสอบไม่ผ่านเนี่ยเราจะต้องไปก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนไปยื่นอุทธรณ์นะคะ ที่กรมนะคะ ถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็นกรมขนส่งเนาะ ก็คือผู้ที่มีอำนาจออกใบอนุญาตขับขี่รถให้เรานั่นเองนะคะ ไปไปเพื่อที่จะยืนยันว่าสภาพจิตใจของเราร่างกายของเราปกตินะคะ สาเหตุของการที่สอบหลายรอบแล้วไม่ผ่าน เราก็จะต้องไปขอใบคุณหมอด้วยนะคะ ว่าร่างกายของเราเนี่ยสมประกอบครบทุกสิ่งอย่างนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหลักฐาน หนีไม่พ้นค่ะ หลักฐานคาตา รับสอ Let's go. Wo musst du noch hin oder was?
Ich muss nirgends hin, ich muss nur Brot holen.
Ah, warum hast du vorher kein Brot geholt?
Weil du mich nervst.
ดูหน้าดิฉันก็รู้แล้วนะคะว่าโดน <laughs> ผัวด่าเยอะขนาดไหน คืนนี้จะต้องไปสวดมนต์สามจบก่อนแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วยานอสน่ะเป็นคนที่ขับรถ คือถ้าเต็มสิบอ่ะให้ เก้าจุดเก้าเก้า เลย ให้เต็มสิบเลยยังได้เลยนะคะ เขาขับรถดี เขาจะดูแล take care ผู้ที่ใช้รถนะคะ ใช้รถร่วม ใช้ถนนร่วม แมวหมากาไก่ ยานอสจะดูแล take care ในการสัญจรมากๆเลยนะคะ คือมึงไม่ take care ไม่เป็นไร เดี๋ยวกู take care มึงเอง เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเนาะ คือเป็นสามารถนะคะ สวสามารถเป็นครูสอนขับรถได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ คือดิฉันมีผัวที่แบบว่าเป็นสารพัดช่างนะคะ <laughs> เป็น เป็นสารพัดช่างเป็นนักเล่นเกมนะคะ แล้วก็เป็นพ่อบ้านเป็นครูขับรถได้คือผัวดิฉันเป็นได้ทุกอย่างเลยนะคะ แกบ่นว่าฉันน่ะดูแล take care ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเติมน้ำมัน ไม่ว่าจะไฟเสีย ไม่ว่าจะเบรก ไม่ว่าจะเช็คสภาพ ไม่ว่าจะทำนู่นทำนี่ ดูสนิมขึ้น ดูนั่นดูนี่ ทำทุกอย่างให้เธอรถของเธอถึงมันเก่า แต่ว่ามันก็เป็นรถของเธอ แต่เธอไม่เคยดูแลมันเลย ไม่เคยแม้กระทั่งจะดูดฝุ่น แล้วแค่เธอ take care ขับไม่ให้มันเป็นรอยเธอยังทำไม่ได้เลย เขาว่าอย่างนี้เว้ยทุกคนค่ะ แล้วนางก็แวะซื้อขนมปังแล้วนางบอกว่าวันนี้อ่ะอย่าถ่ายคลิปฉันเด็ดขาดนะ ฉันไม่มีอารมณ์ให้ถ่าย เพราะว่าฉันเห็นหน้าเธอแล้วฉันรู้สึกว่า เธอทำให้ฉันอารมณ์เสียเขาว่าอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ อุ้มก็เออเออเออไม่ถ่ายหรอกฉันถ่ายถนนหนทางก็ได้เว้ยว่าอย่างนี้เนาะ เออแล้วก็เลยเนี่ยค่ะทุกคนก็ได้ถ่ายแต่ถนนไปนะคะเอ่ออุ้มเนี่ยแหละถามว่า ถ้าวันนี้ฉันทำลาสัญญาให้เธอกินเธอโอเคไหมเออกินลาสัญญาก็ได้นะลาสัญญาก็อาหารอิตาเลียนนะคะเป็นเมนูโปรดของพ่อบ้านของอุ้มนี่เองค่ะถ้าทำเมนูแล้วนางก็อาจจะใจเย็นขึ้นนะคะเดี๋ยวกลับไปบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปทำลาสัญญากันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นว่ายาโนสจะหายโกรธกับอุ้มตอนไหนนะคะ พอมาถึงบ้านนะคะ ก็ต้องเอาใจสวเขานิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่างพวกกาแฟชงกาแฟให้อุ้มจะชงกาแฟให้ยานอสเกือบทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ นั่นมันไม่ได้เป็นหน้าที่นะทุกคนแต่อุ้มรู้สึกว่าอุ้มทำแล้วมันรู้สึกดีนะคะ ไม่ว่าเออแขกจะมานะคะ หรืออะไรยังไง อุ้มก็จะแบบเออชงให้แขกตลอดมันรู้สึกว่าเออได้ทำให้คนอื่นเล็กๆน้อยๆแล้วมันก็ รู้สึกดีอะค่ะทุกคนค่ะเนาะ อุ้มเอาของนะคะที่เราซื้อมาตะกี้นะคะ เอามา แยกนะคะเป็น อันไหนที่แบบว่าเออตัดรวมใส่กระปุกได้นะคะ ก็เอามาใส่กระปุกใส่กล่องให้มัน เวลาหยิบใช้นะคะ มันจะได้สะดวกค่ะทุกคนค่ะ แล้วเราก็เวลาของหมดน่ะ เราก็จะได้รู้ด้วยว่า เอออ๋อเนี่ยรอบหน้าถ้าเราไปตลาดนะเราต้องหยิบตัวนี้มานะ อย่างตัวนี้ก็เป็นออริกาโน่นะคะ เอาไว้ทำพวกอาหารอิตาเลียนนะคะทำพิซซ่าทำน้ำซอสนะคะ สปาเกตตี้ต่างๆนะคะ ซึ่งพวกเรา ค่อนข้างที่จะรับประทานอาหารอิตาเลียนบ่อยก็เลยนะคะจำเป็นจะต้องมีติดบ้านไว้ตลอดเวลาเลยนะ คะ
Meine Haare schneiden lassen.
Und du lässt eine Friseurin.
นี่คือการไปซื้อของครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่อุ้มกลับมาจากเมืองไทยแล้วก็ไปซื้อของด้วยกันนะคะ ซึ่ง ปกติ บางทีอุ้มก็ไปคนเดียวค่ะ แล้วบางทีสวก็ไปคนเดียวเราไม่ได้มีอะไรที่แบบไปซื้อทีละเยอะๆ เพราะว่า ยาโนสไปซื้อขนมปังเกือบทุกวัน แกก็เลยเออไปเห็นของไหนที่มันลดราคาแกก็หยิบหยิบมาทุกคนค่ะ มันก็เลยบ้านเรานะคะ ไม่ได้ว่าเออเนี่ยจะต้องไปซื้อของทีละหมดเป็นหลายๆพันครั้งเดียวมันก็เลยไม่ใช่นะคะ อย่างวันนี้ไปก็หมดราวๆสามสิบยูโรค่ะทุกคนก็ประมาณพันหนึ่งนะคะ ก็ได้ของถือว่าได้ของมา ก็โอเคนะคะ รอบนี้เพราะว่าของมันราคาไม่แพงเนาะถ้าเราไปซื้ออะไรที่ชิ้นใหญ่ๆมันแพงๆก็แบบห้าสิบยูโรก็ได้ของมานิดเดียวค่ะ ของบางอย่างก็ขึ้นราคาเหลือเกินนะคะ เพื่อนที่อยู่เยอรมันนะคะ เมียสวก็บ่นว่าที่เยอรมันของแพงมากนะคะ อย่างพวกนมนะคะ โยเกิร์ตของขึ้นตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะตั้งคือแบบอะไรก็แพงมากเลยนะคะ คนที่เงินเดือนน้อยๆ ตอนนี้ที่เยอรมันอ่ะเขาต้อง save กันมากๆ ก็คือบ่นทุกคนเลยค่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ แต่ที่ Serbia โชคดีหน่อยที่ของบางอย่างก็คือราคาขึ้น แต่ว่าขึ้นแบบห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังพอไหวอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะคะ อย่างข้าวตัวนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นข้าว มันมาจากมอนเตเนโกรค่ะ มันเป็นข้าวสารนะคะ แต่มันเปรียบเทียบกับข้าวบ้านเราไม่ได้หรอก เพราะว่าข้าวที่เนี่ยเขาจะใช้ น้ำน้อยมากในการปลูกนะคะ เขาปลูกได้ค่ะทุกคน เหมือนปลูกข้าวหน้าแล้งอะค่ะ เม็ดข้าวมันก็จะแบบแข็งๆนิดนึงนะ แต่อุ้มก็ชอบกินค่ะ ก็ใส่น้ำเยอะๆ คือมันก็เนาะ มีวิตามินเหมือนกันค่ะทุกคน อยู่เมืองนอกก็คือมีข้าวอะไรให้กินก็ต้องกินไปก่อนนะคะ จะเลือกกินข้าวเกรด เอ นะคะ ข้าวหอมมะลิเหมือนบ้านเรานะคะ ปลูกข้าวเองกินข้าวเองมันไม่ได้ค่ะ มันก็เลยเออยังไงก็ได้ อุ้มไม่ได้ซีเรียสนะคะ ว่าต้องกินข้าวมะลิ บางคนเขาก็เออจะต้องกินข้าวมะลินะ ต้องกินข้าวจากร้านไทยแท้ๆ ไม่อย่างนั้นกินไม่ได้นะคะ อุ้มไม่ใช่ค่ะทุกคน คือปรับตัวได้แล้วนะคะ ยังไงก็ได้ค่ะ ชีวิตแต่ละวันของพวกเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อย่าง ตอนนี้นะ อุ้มก็กำลังเก็บจานนะคะ เอาออกมาจากเครื่องล้างจาน ซึ่งเครื่องล้างจานเครื่องนี้น่ะ อุ้มบอกเลยว่า ไม่ค่อยปลื้มเหมือนเครื่องเก่าตอนที่อยู่ที่เยอรมันค่ะทุกคน เพราะว่ามัน มันยังไงไม่รู้อะทุกคนค่ะ มันมีโปรแกรมน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วข้อเสียนะคะ ของบ้านเราอีกอย่างหนึ่งในการใช้เครื่องล้างจานก็คือบ้านเราใช้น้ำบาดาลใช่ไหมคะ เรามีหัวน้ำบาดาลสองหัวเนาะที่เราเจาะไปใช่ไหมคะ ถ้าพี่ๆติดตามพวกเราก็จะทราบเนาะว่าบ้านเราไม่ได้มีน้ำประปาใช้นะคะ เราเจาะน้ำประเออเจาะเจาะน้ำบาดาลใช้กันเองค่ะ แล้วทีเนี้ยในการใช้เครื่องล้างจานอะแรงดันอะบางครั้งมันเหมือนไม่พอค่ะ อย่างเราเปิดเครื่องล้างจานไว้นะคะ แล้วเราไปใช้ห้องน้ำนะคะ น้ำมันก็จะมาชำระล้างทำความสะอาดถ้วยถังนะคะ ที่เราจานแก้วที่เราทำความสะอาดมันก็ไม่สะอาด อุ้มก็จะต้องมาดูนะคะ มาเช็ดมาตรวจอีกทีว่าเออจานเนี่ยมันสะอาดไหม ซึ่งตอนที่อยู่เยอรมันก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้เลยนะคะ คือจานกะละมังถ้วยหม้อที่เราใส่ไปมันจะสะอาดเกือบทุกใบเลย แต่ที่เนี่ยเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดเก็บเข้าที่เข้าทาง ตรงไหนพอที่ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยได้นะคะ ก็ทำให้มันเป็นระเบียบ อันไหนที่มันมันไม่ลงตัวก็เก็บไว้ก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาคิดทีหลังว่าจะทำยังไงให้มันลงตัวเนาะ
ทำไมลอตตี้
หากใครจะถามว่านะคะ หรือพี่ๆ เอฟ ซี น้องๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามพวกเรา ถ้าแบบว่า เฮ้ย ทำไมถ่ายแต่แบบกิจกรรมกิจวัตรประจำวันในบ้านนะคะ ไม่เห็นแบบไปหาคน Serbia ไปประเพณีวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงนะคะ ก็คือเราไม่ได้มีเพื่อนสนิทนะคะ ทุกคนที่เราจะไปคลุกคลีกับเขาได้ ซึ่งคนที่นี่นะคะ ตอนนี้เขาก็ทำงานกัน แล้วมีแต่ครอบครัวเราที่ว่าอุ้มไม่ได้ทำงาน สวก็เป็นเป็นคนเกษียณงานนะคะ คนเกษียณอายุดังนั้นเราก็มีเวลาอยู่บ้านตลอดอย่างเงี้ย นานๆนะคะ ก็จะมีช่างมีเพื่อนมาหา แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีเพื่อนที่แบบว่าสนิทถึงขั้นที่เราไปคลุกคลีกับเขาไปแบบอยู่ไปอยู่ไปกินนะคะ ชวนมากินชวนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นในอนาคตนะคะ ก็อาจจะไม่แน่ค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือว่าเพื่อนบ้านนะคะ คือเขาทำงานกันหมดเลย เขาไม่มีเวลามาแบบมาคลุกคลีกับเรา คือเขามากินกาแฟแล้วเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่างนั้นอะมีค่ะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะ อุ้มจะพาทุกคนไปแบบเออเที่ยวรอบประเทศ Serbia อย่างนั้นอะคืออุ้มวางแผนไว้แล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ว่าแล้วเราก็ถึงเวลาลงมือทำลาซานญ่ากันเลยนะคะ รอบนี้อุ้มจะทำแป้งสดเลยค่ะทุกคน เป็น จริงๆอุ้มทำไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนนะคะ ชิมตอนเพื่อนมาเขาก็บอกว่าโอเคมากเลยนะคะ อุ้มก็เลยทำอีกรอบหนึ่งค่ะแล้ว แผ่นลาซานญ่านะคะสำเร็จรูปในห้างแพงมากค่ะทุกคน แพงมากเลยนะคะ สองร้อยกว่าบาท อุ้มก็เลยโอ้โห สองร้อยกว่าบาทเนาะ ไม่ไหวทำแป้งเองดีกว่าง่ายด้วย แล้วเราก็มีเครื่องตัวนี้เราก็ซื้อมาไว้แล้วเราก็ทำให้มันคุ้มไปเลยค่ะ เครื่องทำเส้นสปาเกตตี้ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ <laughs> พูดเรียกชื่อสรรพนามไม่ถูก อุ้มซื้อมาประมาณ ยี่สิบห้า ยูโรค่ะทุกคน ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาท แค่นั้นเองนะคะ ตามช็อปออนไลน์ต่างๆอ่ะมีขายค่ะ ถ้าใครสนใจเนาะ ส่วนสูตรในการทำแป้งน่ะ เดี๋ยวอุ้มลงให้นะคะ เพราะว่า อุ้มก็ใช้สูตรเดิมๆเดิมๆนะคะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเราทำครั้งสองครั้งอ่ะ
มาที่หลังซอส
มันก็จะชินมือค่ะทุกคนง่ายๆมากเลยเนาะ
เองนะคะก็คือก้อน
แล้วลาซานญ่าน้ำซอสอันเนี้ยอุ้มก็ทำเอง คืออุ้มทำเองหมดเลยค่ะทุกคน ไม่มีการซื้อสำเร็จนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ Serbia คือเรามีเวลาเราก็ทำแบบใจเย็นทำไปด้วย
เพื่อนเป็นไฟนะคะ
มีความสุขไปด้วย คนกินมีความสุขนะคะ แล้ววันนี้เราก็ขออนุญาตเอาใจพ่อบ้านนิดหนึ่ง เพราะว่าเรารู้สึกผิดในการที่ขับรถ ไปเสยนะคะ กับผนังฝารถ เอ่อ โรงจอดรถนั่นเองค่ะ
ใส่ไข่ค่ะ
หั่นไข่ต้มที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนสูตรในการทำน้ำซอสลาซานญ่านะคะ ก็อยู่ในคลิปก่อนนู่นนะคะ ทุกคน อุ้มจำ อี พี ไม่ได้แล้ว ถ้าใครมีเวลานะคะ อยากทำก็ลองไปค้นหาดูเลยนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะทุกคน ไม่มีใส่อะไร เพิ่มเติมที่แบบยากเย็นเลยนะคะ ง่ายจริงๆค่ะ แล้วทำ แล้วทำลาซานญ่านะคะ วันนี้เราสามารถที่จะทำน้ำซอสนะคะ ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ได้เลย แล้วพอเราจะมา เอาลาซานญ่านะคะ มาทำแบบเนี้ยค่ะ ทุกคน เอามาเรียงเรียงแผ่นก่อนที่จะอบ เราก็แค่อุ่นให้เดือด แล้วเราก็จะใส่ พวกเมล็ดนะคะ
ใส่ไข่
ถั่วลันเตาใส่เห็ดใส่
มันเป็นน้ำซอสสำเร็จรูปนะคะ
ใครอยากใส่เบคอนก็ใส่เบคอนได้นะคะ อันนี้ก็คือตามที่บอกอุ้มก็จำสูตรมานะคะ จากร้านอาหารอิตาเลียนที่อุ้มทำมาประมาณเกือบสี่ปีนั่นเองค่ะ อันไหนสิ่งดีๆนะคะ ที่เขาบอกมา เราก็จำจำไว้ หรือเขาไม่บอกเราเห็นเราก็จำจำไว้นะคะเนาะ เดี๋ยวว่างๆอุ้มจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมอุ้มถึงได้ไปทำร้านอาหารอิตาเลียน แล้วก็ทำไมอุ้มถึงออกแบบมีงานทำหลายงานมากเลย คนนี้คนนี้นะคะ ทำทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ ชีวิตอุ้มนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะที่แบบมีเวลาว่างๆก็แบบนู่นไปเปิดดูคลิปก่อนๆของอุ้มนะคะ เมื่อเกือบสองปีที่แล้วอ่ะ อุ้มก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเออมันมีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าว่างๆไม่มีหัวข้อในการทำคลิปอ่ะ เดี๋ยวอุ้มจะมาเล่าสู่กันฟังใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ
ชลาซาเน่นะคะหรือ ครีมนะคะ ที่เข้าไว้ทำอาหารฝรั่งนั่นเองค่ะ มันจะจืด อัปล่า ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ก็ พรุ่งนี้ค่อยลดความอ้วนนะคะ
นี่ก็คือลาซานญ่าหน้าตาเมนูโปรดของ <laughs> สวนะคะ วันนี้เราก็ ทำเมนูที่แบบว่าอุ้มทำได้ยานอสก็กินดีดีนะคะ แล้วก็เขาจะได้หายงอนเราด้วยเนาะที่เรา <laughs> เขาเอารถไปทำพังค่ะ ในการทำใบขับขี่เยอรมันทุกคนมันมีองค์ประกอบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องอายุนะคะ เรื่องภาษาหลายอย่างเลยค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยก็คืออุ้มใช้เงินเก็บ คนเดียวทำใบขับขี่คนเดียวทุกบาททุกสตางค์นะคะ ไม่ได้ใช้เงินของสวแม้แต่สลึงเดียวเลยค่ะ
อ่ะนี่นะคะทุกคนอุ้ม มัวแต่ไปในสวนนะคะ กลับมาลาซานญ่าของอุ้มก็เลอะนะคะ เละเทะ อุ้มก็จะต้องมานั่งขัด เตาอบอีกนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ทุกคนค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ส่วนเรื่องรถพังไม่พังยังไงนะคะ สวหายโกรธอะไรยังไง แกโกรธไม่นานหรอกค่ะ แป๊บเดียวง้อเดี๋ยวก็หายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตด้วยนะคะ ว่ารถจะต้องเอาไปทำสีใหม่หรือเอาปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะ ขับตามเวรตามกรรมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังค่ะทาดานี่เลยค่ะทุกคนหน้าตาพอเราอบออกมามันก็จะประมาณนี้นั่นแหละ ค่ะทุกคนคะและนี่ก็คือลาซานญ่านะคะ เมนูโปรดของพ่อบ้านนะคะ วันนี้ก็ตามที่บอกเลยขอ ขอรู้สึกผิดค่ะ รู้สึกผิดจริงๆนะคะ ที่ขับรถดูแลไม่ดีนะคะ ซึ่งอย่างที่สวบอกเลยนะคะ เขาพูดถูกค่ะทุกคน อุ้มไม่ต้องดูแลอะไรสักอย่างเลยนะ ทั้งประกันทั้งเติมน้ำมันก็คือน้อยที่อุ้มจะเติมนะคะ ดูแลอะไรทุกอย่างเลยนะคะสวจะเป็นคนจัดการและอุ้มอ่ะก็ดูแลรถแค่ขับรถเข้าออกนะคะ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอุ้มทำไม่ได้นะคะ ก็รู้สึกผิดค่ะทุกคนเนาะก็ต้องขอย้อมใจด้วยน้ำวิเศษสักหนึ่งเป๊กค่ะ แล้วก็คืนนี้สงสัยต้องได้สวดมนต์แน่ๆเลยนะคะ ปีใหม่ปุ๊บงานก็เข้าปั๊บเลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเรานะคะ ขอตัวขออนุญาตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามคอมเมนต์ดีๆนะคะ แล้วก็สำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ จุ๊บๆ บ๊ายบายค่ะทุกคน love ๆ บ๊ายบายค่ะ